I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่เวเลสกันนะครับทุกคนเวเลสใน patch สี่จุดศูนย์ เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับ ในหลายๆตำแหน่งนะไม่ว่าจะเป็น roaming offlane หรือว่าป่านะครับผมหรือว่าจะไปยืนกลางก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ในตำแหน่งป่าในตอนนี้ค่อนข้างเก่งที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าเวเลสอ่ะใน patch เนี่ยคือมันค่อนข้าง fight กันเยอะนะครับตรง fight ตรง object ใหญ่อะตรงมังกรตรง dark เนี่ยเวเลสค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับผม patch เนี่ยเวเลสมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเป็น meta พอสมควรนะครับผมถ้าเกิดคนเล่นช่ำๆนะครับและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผม อ่าทำไมหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเวเลสเนี่ยถึงชอบออกมุรามาสะทำไมไม่ออกเป็น Broken Spear คือมุรามาสะเนี่ยมันจะให้เจาะเกราะมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ แล้ว ulti ของเวเลสเนี่ยมันจะเจาะเกราะไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบวกพลังแฝงไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รวมๆแล้วก็เจาะเกราะไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกราะพันหนึ่งก็เหลือ สองร้อย แล้วอะคือออกมุรามาสะมาเนี่ยเวเลสมันก็เลยเก่งนะครับจริงๆอ่ะเวเลสเนี่ยใช้ของ damage แค่ชิ้นเดียวก็คือมุรามาสะก็ได้นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเราไปขึ้นออกแท้งออกตามสถานการณ์ได้เลยนะครับไอเทมของเวเลสเนี่ยคือมันไม่ตายตัวนะครับแต่มุรามาสะเนี่ยคือไอเทม key นะครับผมที่เวเลสจะต้องออกนะครับส่วนไอเทมอื่นเนี่ยมันออกตามเกมได้เลยนะครับผมผมก็ยังไม่มีเซตไอเทมที่ดีที่สุดของเวเลสนะครับผมแต่ว่าผมก็ใช้เป็นเซตนี้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยคือดาบแดงเนี่ยไม่ต้องออกก็ได้ไปออกของป้องกันก็ได้นะครับไปออก Shield of Loss ก็ได้ไปออก อ่าล็อกชิลก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่เกมนี้ผมอยากได้ damage ผมก็เลยขึ้นเป็นดาบแดงมานะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเซตไอเทมแล้วก็ rune เนี่ย rune เนี่ยเป็น rune เจาะร้อยนะครับ rune เจาะร้อยในตอนนี้เวเลสค่อนข้างเก่งนะครับ combo เดียวเนี่ยคือ แทบตายนะครับผมคือกระโดดใส่ไปชุดเดียวเนี่ย combo ไปเนี่ยเลือดเหลือประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเวเลส rune นี้นะโหดจริงๆนะครับผมแล้วตรงกลางเป็น assassinate ด้วยเนี่ยก็ยิ่งโหดจัดเลยนะครับเวเลสสายเนี่ยคือจะตีไม่เร็วนะครับแต่ว่าเน้น skill ให้โดนนะครับถ้า skill โดนเข้าไปชุดหนึ่งเนี่ยคือแบบ ตายได้อะทุกคนคือถ้าไล่หวดไล่หวดก็คือตายได้อะถ้าเกิดเลือดเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย combo เดียวก็ตายเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับเซตไอเทม rune พลังแฝงของเวเลสนะครับผมถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับวันที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นเวเลส jungle ใน patch ล่าสุดนี้นะครับ เวเลสใน patch นี้ค่อนข้างเก่งนะครับในตำแหน่ง jungle นะครับ มันเอามาแก้ทางพวกตัว fighter ตัวแทงได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าตัวมันเนี่ยก็สู้กับลิปโป้ยากอยู่นะครับผมถ้าเจอลิปโป้เนี่ยจำเป็นต้องออกดาบตัดเลือดนะครับผม แต่ว่า fighter ตัวอื่นเนี่ยเวเลสค่อนข้างสู้ได้ดีนะครับ อ่า patch นี้ของ jungle นะครับผมผมจะเริ่มฟาร์มตรงข้ามของมังกรเล็กนะครับ ก็คือเกมนี้มังกรเล็กอยู่บนผมก็จะเริ่มฟาร์มแดงนะครับผม ก็เพราะว่าเราต้องการไปจบมังกรเล็กนะครับ มังกรเล็กเนี่ยให้เงินน่ะคือถ้าเราเป็นคนฆ่าเนี่ย มันจะได้สี่สิบกว่าบาทถึงห้าสิบบาทเลยนะครับ แล้วก็รับแล้วก็รับฮิวอีกเนี่ยคือได้ประมาณร้อยหนึ่งเลยนะมังกรเล็กตัวเดียวให้เงินร้อยหนึ่งนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เป็น object สำคัญนะครับมังกรเล็กเนี่ยที่ป่าจะต้องเอานะครับผม เราก็รีบฟาร์มเพื่อจะไปจบมังกรเล็กนะครับ เวเลสเนี่ยก็ speed ฟาร์มก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ฟาร์มเร็วนะ แล้วยิ่งมีทาจิมาช่วยฟาร์มเนี่ยโหดีมากเลยนะครับผม ถือว่า roam คนนี้นี่ใจดีจัดเลยนะ ถ้าเกิด roam แบบไม่ช่วยเนี่ยผมก็จบช้ากว่านี้นะครับ ผมถ้าเกิด roam ไม่ช่วยเนี่ยผมอาจจะตีแค่แดงนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมาฟาร์มสามหลุมข้างบนเลยนะครับผม แล้วก็วิ่งมาจบมังกรเล็กเนาะ เนี่ยเราก็จะมาทันมังกรเล็กเกิดพอดีนะครับผม timing มันก็จะเป๊ะๆเลยนะครับ พอมังกรเล็กเสร็จเนี่ยเราแล้วเราก็ไปมังกรใหญ่นะครับผม ตรงนี้เหมือนจะมีบวกนะครับ ผมเปิดให้เพื่อน โอ้โห เกี่ยวไม่โดนนะครับ ทาร่าพุ่งเข้ามานะครับ ผมยังไง ผมตีไปนะ ผมตีไป พลังแฝงติดนะครับผม ทิมเข้าไปหนึ่งที ปั่น โบ๊ะเขา flicker นะครับ ถ้าไม่ flicker เนี่ยไม่รอด เอาไปดีครับผม โอเค ได้อยู่นะ fight นี้ถือว่าเราเสียหนึ่งนะครับ แล้วเราได้มาสองนะ ก็สองหรือสามเลยเนี่ย เรา เราได้มาสามนะครับผม fight นี้นะ ถือว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรารีบวิ่งพากันเทลงไปมังกรใหญ่นะครับ แล้วก็ติ๊กบอกเพื่อนรัวๆเลยนะครับผมว่าเราจะไปนะ ขอตัดเลือดทาร่าก่อนสักทีหนึ่งนะครับผม โอเค สวยมากเอลสุ อย่างนี้คือเลือดทาร่าจะไม่พอเล่นตรงมังกรนะครับผม เรามีโอกาสได้มังกรตัวนี้ค่อนข้างมากนะครับ ทาจิเปิดมังกรแล้ว มังกรเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาเป็น object แรกนะครับ ระหว่างมังกรกับ dark เนี่ย เพราะว่ามังกรจะทำให้เราฟาร์มเร็วนะครับ เดี๋ยวเราดักซะหน่อยนะครับผม เอาวิเอายีอ่าฮะเขา flicker ทุกคนกะจะเอาเยน่าซะหน่อยแต่เสีย flick น่าถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมเขาก็จะมี flick อีกประมาณสี่นาทีนะครับ ก็จะมี flick นะครับ ปั่นไม่โดนนี่ผมนกมันวิ่งเป๋นะครับ <laughs> พอเรามี buff มังกรเนี่ยเราก็จะฟาร์มง่ายนะครับแล้วเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยก็จะเคลียร์เลนง่ายนะครับ พอเคลียร์เลนง่ายเนี่ยมันก็จะมีการเวทเกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่าพอมันเคลียร์เลนเร็วมันก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ มันก็ต้องเวทนะครับ ไม่เวทก็ gank นะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับผม คือผมไม่ค่อยแนะนำว่าให้เอามังกรใหญ่เนี่ยแล้วก็ไปเอา buff dark ต่อนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลา แต่ถ้าเกิดช่วยกันตีห้าคนอ่ะห้าคนสามคนสี่คนเนี่ยอันนี้เอาได้นะ หรือไม่ก็เป็นสอง carry ฟาร์มป่าเนี่ยอันนี้ก็เอาง่ายนะครับ แต่ถ้าเราเป็น พวก fighter หรือเป็นตัวบวกเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดได้ buff มังกรใหญ่มาแล้วเนี่ยเราไป invade เขาดีกว่านะครับผมรีบเคลียร์ creep แล้วก็เวทป่าเขาจะดีกว่านะครับ อันนี้คือผมเอา rune เจาะร้อยตรงกลางไป assassinate นะดูดิมันจะเคลียร์เลนเร็วมากๆเลยนะสอง skill creep ตายหมดฝูงแล้วนะครับผม ผมอยู่คนเดียวนะครับผมต้องรอทาจินิดนึงนะครับผมยังไม่กล้าเล่นนะเพราะว่าเข้าไปเนี่ยยังไงก็โดนอเลเตอร์จับนะครับผมจริงๆผมอยากเวทนะแต่เอาตัวเล็กก็ได้นะครับผมไม่เป็นไร วันเดอร์ <laughs> มาดึงไปเชย เดี๋ยวเรารอ debuff หมดก็ได้นะครับเราค่อยเอาจังหวะที่ผมเกี่ยวไปนะครับผมรอเล่นเล่นหน่อยไหมตัดเลือดหน่อยโอเคเขาเสีย ulti แล้วนะครับผมพอละเราพอใจแล้วนะ เรามาซื้อ ulti เขาได้แต่เราเรียกมันจะไม่พอใจโอเคได้ flick เกี่ยวโคตรจะคุ้มช็อตนี้ได้ทาง ulti แล้ว flick นะผมถ้าเกิดเอ้ย เกี่ยวมา ปั่นเข้าไป ulti ครับผม แทงเข้าไป ไล่ฟาด เอ้ยผมเดินไม่ออก ได้นะเดี๋ยวรอ skill ผมมา ดูดเลือด ปึกปึกเรียบร้อยครับผมโอเค สวยอยู่นะ fight นี้แต่ผมน่าจะต้องเคลียร์สามหลุมล่างเนี่ยก็คือเคลียร์ตัวเล็กเคลียร์แดงแล้วก็เคลียร์อีกตัวเล็กอีกหลุมหนึ่งนะครับแล้วก็ warp กลับบ้านก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่นะครับน่าจะเลือกเล่นเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมว่าจะเลือกเล่นทางไหนนะครับเดี๋ยวดูกระแสเกมนิดนึงแต่อาจจะไปบนนะครับเพราะว่าบนมีบูเนาะ แล้วก็ลงมามังกรใหญ่นะครับผม เพื่อนเราก็ค่อนข้างมากันแบบพร้อมเพรียงนะครับผมก็ คือ fight เราเนี่ย fight ทีมเรายังไงก็ชนะนะครับคือมีทาจิกับเวเลสเนี่ยก็คือ fight โคตรจะเก่งแล้วนะครับผมทีมฝั่งตรงข้ามแทบจะสู้ไม่ได้นะคือแค่เวเลสกับทาจิอะแล้วเราแล้วเรายังมี damage อย่างเอลซูอีกนะครับผมแล้วก็มีตัว team fight ดีๆอย่างล้อเลียวอีกนะ โคตรดีนะครับผมเกมนี้สำหรับทีมเรานะแต่ late game จะไม่ค่อยเก่งนะครับ late game เนี่ยเราต้องให้ไอริเป็นคนแบกนะครับผม แต่เราจะเก็บ skill หนึ่งไว้นะผมจะไม่ใช้ ulti นะไม่ใช่สิจะไม่ใช้ passive ไม่ใช่จะไม่ใช้ผนิตเออพูดอะไร <laughs> หลอนหลอนพูดเยอะแล้วก็เบอร์นะครับผมแต่เรารีบเคลียร์นี้เรารีบไปช่วยข้างบนแต่เหมือนว่าผมจะไปไม่ทันหรือเปล่าเนี่ยแต่ถ้าไม่เคลียร์กลางอ่ะป้อมกลางก็แตกนะครับเราจะต้องเสียสองป้อมนะ แต่เรื่องแต่ผมเลือกเคลียร์กลางมาแล้ว ฮายาเตะเนี่ยน่าจะ warp นะครับนั่น warp จริงด้วยนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวเรารอ creep ไปก่อนนะครับโอเค ฮายาเตะเนี่ยยังไม่เดินออกจากพุ่มนี้นะ เจอเรียบร้อย เมื่อกี้นี้ผมรอ creep มันออกไปก่อนนะถ้าเกิดผมเดินเร็วจะเห็นนะครับแล้วฮายาเตะจะตั้งตัวทันนะครับผม เหมือนว่าข้างดาจะมีเรื่องนะครับผม ulti ไปเลยแล้วก็เกี่ยวช่วยเพื่อนนะครับผมปั่นไป มาดิสี่ต่อสอง สี่ต่อสามป่ะเนี่ย ไป มาดิวันเดอร์ยังไงสิ มา ผมไหวนะผมไหวนะคือกับพวก fighter เนี่ยเวเลสมันเก่งมากเลยนะครับแต่ถ้าพวก carry เนี่ยเวเลสค่อนข้างแพ้ทางนะครับอย่างเช่นเอเลนดอร์นะเวเลสแพ้มากเอเลนดอร์เฟนิกอะไรพวกนี้เวเลสมันค่อนข้างแพ้นะครับผม เอเลนดอร์มันจับตัวยากนะครับเวเลสไม่ชอบเลยนะ เวทป่าเขานะครับผมเพราะว่าเรามี buff มังกรนะครับมันจะเวทง่ายดูดิปั่นทีละพันเจ็ดอะ <laughs> skill แบบ combo เดียวน่าจะแบบสี่ห้าพันนะทุกคนแบบ skill แค่แค่สองกับหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยน่าจะประมาณสี่ห้าพันสี่พันกว่าได้นะครับ ulti ไปด้วยเนี่ยโอ้โหแรงนะครับ ulti รวมไปแล้วหกเจ็ดพันนะทุกคน damage อะ ดูนะ มา ปั่นเข้าไปดิมาดิ มาดิถ้าไม่ flicker เดี๋ยวมีโอกาสตายนะครับผมเยน่าที่สู้เราไม่ได้นะเพราะว่า damage เรามันแรงมากแล้วนะคือเรามีแค่มุรามาสะชิ้นเดียวเนี่ยตัวมันก็เก่งแล้วนะครับ เวทอีกนะเราอะเวทหมดนะครับผม สวย คือมุรามาสะมันจะเจาะเกาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ว ulti ของเวเลสเจาะเกาะอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกพลังแฝงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเจาะเกาะไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือตัวแท้งก็ละลายนะครับผมแล้วเราเอา rune เจาะเกาะร้อยมาอีกนะโหเจาะเจาะกันเละเทะอ่ะทุกคน <laughs> มาดิครับปังเวเลสอ่ะมันเลยดูแรงนะครับถ้าเกิดมีแค่มูราชิ้นเดียวอ่ะมันเลยดูแรงเวอร์นะครับมันเอาไปออกของแท้งก็ได้เวเลสนะครับผมไม่จำเป็นต้อง ออกของ damage เยอะนะครับ เกมนี้ผมจะขึ้นเป็นขวาน slow นะครับเพราะว่า เราทำให้ศัตรู slow แล้วแล้วเราก็เดินเร็วด้วยนะครับเวเลสค่อนข้างชอบนะครับผมแต่มันจะเสียตรงที่เราไม่ได้ลด cooldown นะแต่เราก็ได้บูมาทดแทนนะครับเราต้องใช้บูตลอดนะครับผมสำหรับเวเลสสายที่แบบลด cooldown น้อยๆนะครับก็ต้องใช้บูช่วยเนาะ หรือใครจะไปเล่นฟอร์สเคปแบบมันก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวเวเลสนะเล่นได้หมดเลยนะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับผม เล่นขวาน slow ก็ได้เล่นฟอร์สเคปก็ได้แต่ผมชอบขวานนะครับเพราะว่ามันมันเดินเร็วดีนะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามก็เดินช้าแบบถ้าเราตีเนี่ยก็คือแบบแล้วบวกกับ buff แดงไปเนี่ยคือแบบเดินจะไม่ออกแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราโอ้โหตอนแรกผมจะเอาบูนะแต่ไม่เอาแล้วทุกคนผมว่าเราเอาคนดีกว่าเอาคนดีกว่าเอาคนไปหนึ่งทีเรียบร้อยต่อเลยเพื่อนเอาให้หมด fight นี้ ถ้าเกิดเขาทิ้งเนี่ยผมเอาเลสนะถ้าเกิดไม่เอาอ่ะถ้าเกิดไม่ fight อ่ะอ่ะโดนเลสจังหวะนี้ ไม่ fight ใช่ไหมได้ ไม่ fight ก็ขอเลสแล้วกันขอเลสแล้วกัน ปั่นเข้าไปปั่นแบบขอบไฮยาเตะลำลำอะไรล่ะไฮยาเตะเพื่อน <laughs> หัวลูบไปดิคือ ulti ของเวเลสเนี่ยยิ่งเลือดน้อยจะยิ่งแรงขึ้นนะครับผม มันจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งแรงเนาะ แล้วมันทำความเสียหายจริงเป็น damage จริงไม่สนเกราะป้องกันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคือ ulti เวเลสเนี่ยคือ ดอกละประมาณ สองพัน กว่าได้เลยนะครับถ้าเกิดเลือดแบบจะหมดหลอดนะเลือดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ulti เวเลสดอกเดียวคือตายได้นะครับผม แทงเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อย เลือดครึ่งหลอดอ่ะ ulti ลาดเข้าไป ulti สองพันเก้าร้อยเมื่อกี้นี้ damage นะ สองพันเก้าร้อย โคตรจะแรง เราน่าจะ เอ่อไม่มีตัวตีบ้านอ่ะอ่ายังมีเอลสูนะแต่เอลสูไม่อยู่นะครับผม ก็ขึ้นบ้านยากอยู่เอลสูเขา warp ไปเติมเลือดนะครับก็ไม่มีตัวตีบ้านเนาะแต่ว่าเพื่อนเราต้องการที่จะเล่นมากๆเลยนะครับ เล่นยากนะจริงๆเราต้องเอาป้อมนะครับผม ไปว่ะทุกคนทาจิว่ะ ก็โดนจับอะดิครับ โหเพื่อนเราเอาสุดไม่มีคนตีบ้านทุกคน แต่เอาได้ได้ไฮเตะนะ รอดูเพื่อนโอเคได้อยู่นะครับผมช็อตนี้เราได้บ้านนะ น่าจะได้บาแหลกบนอีกอีกปะ รอเกี่ยว อุ๊ย โหให้ปั่นดูเลือดไม่ขึ้นเลยผมผมแตก คือปั่นดูเลือดไปไม่ขึ้นเลยนะเมื่อกี้นี้ปั่นไปประมาณสองตัวนะครับผมเลือดไม่เด้งเลยโดนตัดเลือดมั้ง แต่ไฟน่าจะชนะนะเราเรียกเอาหมด อีกตัวหนึ่งเพื่อน จัดไป โอ้โหเราเลี้ยวนาย นายเอาอีกแล้วเหรอ <laughs> ใจเย็นดิเพื่อนจะหนึ่งห้าไม่ได้นะเราเลี้ยว เรารอเอาอเลเตอร์นะอเลเตอร์ตัวปัญหานะครับผม แต่ไอตัวเนี้ยมันเดินออกมาแล้วก็เอาเลยแล้วกัน จัดไป รออเลเตอร์นะอเลเตอร์จับแล้วโป๊ะ เรียบร้อย โอ้แต่ผมไหวปะเนี่ย ไหวอยู่นะเลือดเด้งนะ เลือดเด้งนะโอ้โหเลือดเด้งมาพันสี่ <laughs> โคตรจะโคตรจะเวอร์นะ เราได้เขาสามทางแต่ว่าเลือดผมไม่ค่อยพร้อมนะเนี่ย น่าจะจบไม่ได้เลยนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขายังเหลือตัวกันบ้านอยู่นะครับผมเรามาเอา object ดีกว่านะมันน่าจะคุ้มกว่านะครับ ถึงผมอยู่ไปคือมันก็จบไม่ได้นะเพราะว่าเลือดผมไม่ค่อยเยอะแล้วนะผมติ๊กเรียกเพื่อนมา object นะครับแต่ว่าเหมือนเพื่อนจะไม่สนใจนะเพื่อนอยากจะจบบ้านเร็วๆนี้นะครับผม จบยากนะจริงเขามีตัวสองตัวดูดิ มันเล่นยากนะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยแต่ไอรีได้มานะแต่ก็ต้องแลกไปด้วยไอรีเหมือนกันนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเราค้ำๆให้เพื่อนก็ได้นะครับผม แค่ค้ำๆพอนะเผื่อเผื่อเพื่อนจะเล่นนะทุกคนแต่แบบผมไม่อยากให้เพื่อนเล่นเลยว่ะเรียบร้อยแล้วเลี้ยวเข้าไปเล่นแล้วทุกคน ยังไงดีเราได้ไฮเตะอยู่นะโอเคผมต้องถอยนะทุกคน ต้องถอยละมันมันไม่ได้ละ อ๋อคือผมต้องช่วยปะเนี่ย โอ้ ผมตายเองตรงนี้ ไม่ไหวเรียบร้อยคือเพื่อนเราแบบดูฝืนๆดูเริ่มจะออกออกแนวโยนๆกันแล้วจริงๆคือรอทาจิก็ได้นะไม่ต้องรีบเล่นก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ย สวนด้วยครับผมเป็นไงล่ะเรียบร้อยนะสวนก็ด้องอะดิ <laughs> โอ้โหแล้วเขาได้ dark ไปด้วยนะทุกคน คือถ้าเขามีเขามีโอกาสปล่อย dark ได้สองตัวนะ คือถ้าเก็บไว้อะแล้วก็ค่อยปล่อยก็ได้นะครับรอเนี่ยรอ dark ขึ้นผมต่อเลือดหน่อย ต่อเลือดไปหนึ่งทีต่อเลือดไปหนึ่งทีใจเย็นเพื่อนแค่ตอดโอ้โหเพื่อนเอาสุด เพื่อนเอาสุดไม่เอาทรง ผมเกี่ยวเลเตอร์ไม่ได้ด้วยเลเตอร์นี่ตัวสำคัญนะต้องเอาก่อนนะ ไอตัวนี้มันก็แบบขวางจังเลยทุกคนมันก็ขวางจังเลยวะมาดิมา ไปแล้วว่ะทาจิไอหนุ่มคนนี้มันสุดจัดนะผมบอกเลยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันเล่นสุด <laughs> ไอทาจิตัวเนี้ย ถอยเลยเพื่อน เออ รอเลี้ยวก็ไม่มีเลือดแล้วอ่ะ เหมือนมันจะเอาอะทุกคนทาเจีย ถอยไหมเออถอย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 คือเราถอยไปแล้วเราไปเซตไปเซตตรง dark ได้นะครับผมไปแบบ เราไปแคมป์ไปตรง dark เนี่ยคือผมติ๊กเรียกเพื่อนแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะรู้กับผมเปล่าว่าเราต้องไปแคมป์อะเพราะว่า dark จะเกิดนะถ้าเกิดเราถ้าเราแคมป์เนี่ยคือเรามีโอกาสชนะ fight แบบเยอะกว่านะคือถ้าผมเกี่ยวอเลสเตอร์ได้เนี่ยคือทีมมันจบละคือจะไม่มีตัวจับฆ่าละ หรือไม่ก็เอาไฮยาเตะได้อะทุกคน ของตัวนี้อ่าทาจิเล่นเยอะทุกคน ถอยได้ปะไม่น่าจะรอดนะครับผมทาจิ <laughs> ตึงนะทุกคนตอนเนี้ยเหมือนออก คือออกคือออกลูกโยนกันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มาดิ ผมผมไม่เล่นสุดนะผมแค่แบบเกี่ยวๆอ่ะ ผมไม่โดดเข้าไปอ่ะเพราะว่าถ้าโดดเข้าไปเนี่ยโดนแน่ โอเค โหเหลือสามคนหนูทุกคนเขาเหลือสี่เฮ้ยฮาเตะมางี้โอ้โหโดนจับดิ โอ้โหอเลเตอร์นี่น่ารำคาญจริงทุกคนผมไม่น่าเล่นเลยวะพลาดจัดเลยนะ อย่างนี้คือเราไม่ต้องเอา dark ก็เราไปจบได้ปะเพราะว่า creep เรามันตัวใหญ่อะตรงกลางอะ คือเขาตี dark กันค่อนข้างช้านะมีแค่ไฮยาเตะที่ช่วยตี dark ได้อะ ที่เหลือแบบมันก็แบบ damage แบบไม่ได้แรงมากเนี่ยให้ไอรีป่วนเนี้ย เพื่อนเราสองคนไปแล้วทุกคนเราเราเราดูอย่าง minimap นะ เพื่อนเราสองคนไปแล้วปะผมเกิดนะผมรีบไป รีบไปเลยรีบไปแบบด่วนจีเลยเพื่อนเรานี่น่าจะจบกลางได้นะทุกคน เฮ้ยมีลุ้นนะทุกคนเพราะว่าทาร่าตายนะ เอาไว้เอลสูเพื่อนรักยิงไปเพื่อน โอ้โห flicker ยิงด้วยสุดยอด <laughs> โอเคสำหรับแนวทางการเล่นเวเลสฟาร์มป่าใน patch ล่าสุดเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมเน้นบวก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 อย่างเดียวเลยนะแต่ก็บวกแบบมีทรงหน่อยนะครับผมไม่ใช่มั่วนะครับก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม